สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Wacky Wizards แล้วตอนที่เราเข้ามาเนี่ย Cyclops Boss มันจะเกิดในอีก 30 วินาทีแล้ว แล้วเราจะมาสู้ Cyclops Boss ด้วยกันดีกว่า ผมคิดว่านะ Cyclops Boss น่าจะต้องผสมยา ที่ไดนาไมต์ คือผมเข้ามาผมก็ได้แบงค์เลย เนี่ย Wacky Wizards มันอัปเดตมาเยอะมากเลยนะ กินทีสิ reset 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 ผมไม่อยากตัวระเบิด Cyclops Boss จะเกิดแล้วเนี่ย2 วิสุดท้าย Cyclops Boss มาแล้ว นี่ ท้องฟ้าเป็นสีแดง ต้องผสม TNT เข้าไปเยอะๆ สัก10 ลูกเลยแล้วกันนะ มันจะได้แบบบอสจะแบบเจ็บปวดทรมานไง มา เอาไปใส่เลยเอาไปใส่ เฮ้ยผมลืมไปถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ย เราต้อง reset ก่อน reset ก่อน เดี๋ยวเราจะใส่เปลือกม้า เกือกม้าเข้าไปก่อน สัก3 อันก็แล้วกันนะ น่าจะเร็วใช้ได้ ปึ๊บ speedy potion มา กินกินกิน เอ้ย เร็วเลยเร็ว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 อ่ะ นั้นเราก็ต้องใส่ TNT ไดนาไมต์เข้าไป สัก5 อันก็พอมั้ง ตั้ง10 อันเหมือนกี้ก็ได้ ไป10 อันไปเลยดีกว่า เราจะได้แบบ damage แรงๆ บอสมันยิง skill ใส่เราด้วย โอ้ย คนมีตั้งเยอะ ทำไมยิงใส่เราฮะ มา เราก็จะใส่ไป TNT โอ้โอ้ย โอ้โห โดน มันทำไมมันต้องเล็งผมด้วยเนี่ย มา ฮึบ ใส่ โอ้โห ลดทีละนิดเดียว ทีละนิดเอง นี่ ยิงเข้าไป จะยิงเราเหรอ จะยิงเราเหรอ ยิงเราไม่ได้หรอก เพราะเราเนี่ย explosion ใส่เข้าไป เลือดมันเหลือแค่400แล้ว มา มันตายแน่ มา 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 มาสิ มันใกล้ตายแล้วมันเหลือเลือดแค่400กว่าเลย จริง จริงควรใส่กึกมาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า เราใส่ไปแค่เนี้ย ถ้าเกิดใส่เกลือมาเยอะกว่านี้มันจะแบบ มันจะทันใจมาก แต่นี้เราใส่ไว้แค่นี้เฮ้ยผมคิดว่านะ เอาสมองไปด้วยอะใส่สมองเข้าไป จะได้เป็น บอสจะได้หัวระเบิด มาสิบอส ไอ้จริงแกก็ชนะฉันให้ได้สิ เดี๋ยวใส่ทีเพิ่มความแดง ไปหน่อย จะยิงเราเหรอผมว่ามันน่าจะแบบยิงทุกคนแหละแต่ว่าให้เห็นแค่คนเดียวมั้ง เพราะมันจะยิงแต่ผมไม่ได้ มาสิมาสิไอ้นี่มันว่ายน้ำด้วย เอามา ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของเรา อันนี้ของเรา สับสน เรียบร้อย ปุ้ม มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว อุ้ยผมจะเป็นคนปิดฉากมันเองอ้าว ไม่ทันว่ะ มาเราก็ต้องเอาอันนี้ แล้วก็เอาไปที่ คุณให้คุณออสเพื่อที่จะแลกเป็น Robux แล้วเราจะมา ปรุงยาที่ทำจาก Robux กันดีกว่า แล้วมาดูกันว่า ดูมัน แล้วก็เดี๋ยวเราผมจะเอาลูกตาเนี่ยไป ทำส่วนผสมยาด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ออส นายจงเอานี่ไป ที่เกียจอ่าน ไป เราได้ละ yes ซักไปเลย Robux ออกไปก่อนดีกว่าเฮ้ย แล้วก็เดี๋ยวเอาลูกตาบอสมา เป็นส่วนผสมทำยาตึ๊ด เฮ้ย เรียบร้อยเป็น ยักษ์เมื่อกี้นี้ เวอร์ชันตัวเล็กกว่าเดิม เฮ้ยแล้วเราก็ต้องแปลงตัวเองให้ตัวใหญ่ไง มา มันจะเป็นยักษ์แบบเมื่อกี้นี้เลย ว่า ออสคนใหม่จะเป็นไง <laughs> ไม่ไซคอบตัวใหม่เป็นไงคือใครที่อยากสู้บอสก็ต้องรอ1 ชั่วโมงนะ แต่เมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วบอสมันบอกดี โชคดีไปหน่อย ผมไม่ได้นั่งรอเลยนะ มาใจแอนออส มาแล้ว ฮ่าฮ่า เรากลายเป็นออไม่ใช่เรากลายเป็นไซคอบแล้ว มา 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 เอาเซ่ นี่เป็นไง กลายเป็นบอสคนใหม่ เรียบร้อย บอสใส่เสื้อพิกาชา นี่บอสตนใหม่มาแล้ว อ่ะ reset ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่ม ผสมอะไรใส่ Robux กันดีกว่า เริ่มจากปลากับอันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้แต่กินเข้าไปหน่อยสิ โอเค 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 ได้เป็นอันนี้อ่ะ Robux กับ Giant อะไรอะ เครื่องประดับหรือผมเราจะเป็นอย่างนี้ โอเค อ่ะ ลอง Robux กับถั่วสิ โอ้ก็ที เป็นพ็อปโอ้ย มันไม่เข้ากันคิดว่า Robux กับ TNT อาจจะได้แบบระเบิด กลับเป็น Robux เอ้า ไม่ใช่ปะ Robux กับความยาวอ่ะก็จะกลายเป็นแท่ง Robux ปะไม่ใช่ งั้นลอง Robux กับแบบตัวเล็ก เฮ้ยได้ปะ ผมว่า เปลี่ยนตัวเองกลายเป็น เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องตัวทองสิ ผมอยากทองเป็นแบบ ตัวแบบนี้ตัวทอง แต่ทอง ไม่ได้ นั้น ลอง Robux กับหูแทนนะ Robux กับหู แล้วก็ใส่หูเข้าไปอีก ไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่ะกิน กลายเป็นแบบมันนี่ตาโต อ่ะ เดี๋ยวไปก่อน reset ป่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ Robux กับนกดู ไฟบัก อ๋อ โอ้โห เอาว่ะ ไฟ โอ้ โอ้โห เอา โอ้โห ไฟบัก โอเค โอเค เรากลับเป็นตัวนี้แหละ โอเค โอเค นั้นลอง Robux กับสมองด้วย Robux กับสมอง เรากลับเป็นซอมบี้ Robux ปะ ไหนลองชิมหน่อยสิ เอ้ย เฮ้ย อันนี้มันของแพงเลย นี่นะ เอาเกือกมากับ Robux ผสม ได้อะไรเนี่ย กินหน่อยสิ เดินเป็น Robux เหรอ อ๋อ ขานี้แพงใช่ไหมถ้าเกิดจะไม่ผิด แบบนี้ต้องใช้ noodle ไหนลองดูสิขาเราจะยาวขึ้นไหม ไอ้ อันนี้กัน เอาเป็นอะไรดีเราใส่ Robux ครบ พริกกับ Robux อ๋อไม่ได้เลยว่าแล้ว นั้นลอง Robux กับแมงมุมอะ ไม่ได้เลย Robux กับสี ได้โอเคมา เออ เฮ้ยลองเอาไปแกล้งคนอื่นดิ เอาไปแกล้ง เราจะใส่เข้าไปในจานนี้เยอะๆเสร็จแล้วเขาก็จะกด เก็บมาแล้วก็ชิมดู เราก็เอาไปใส่จานเขาเป็น ชานมไข่มุกชานมไข่มุก มาน้ำยาสีม่วงสวยนะเพื่อน ลองชิมดูไหม อร่อยนะ yes กิน ตุบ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  ฮ่ากอบโกยเงินโอ้เงินเงินให้เงินให้ Robux เต็มเลย <laughs> มาลองเพิ่มลองเอา Robux กับ ถั่วไปแล้วอ๋อ Robux เราใส่มาหมดแล้วลองถั่วกับสมองดู ได้เลยนะ เออ เฮ้ยถ้าเกิดเราลอง เอา Robux บวกสมองบวกแซนด์วิชอะ โอ้ยไม่ได้ นั้น เราสามารถเอื้อออกมาเป็นแซนด์วิช นี่ไงภู เออ ใครเนี่ย อ๋อคนจน <laughs> เราไม่อยากเป็นคนจนเลยเราจะเป็นคนจนที่ใส่หมวกอันนั้น เป็นไงวะ คนจนใส่หมวกแบบ ราคาแพง พร้อมขาเทียมด้วย ไม่ได้ปะนั้นเอาคนลองใส่คนจนเข้าไปใหม่สิ เผื่อเราเป็นคนจนใส่หมวกแบบนี้ได้ โอ้โหไม่ได้ปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองใส่แมงมุมใส่อันนี้ใส่นก ได้เลยเนี่ย ไม่รู้ลองชิมกัน เฮ้ย เป็นผีวิญญาณร้าย นั่นลองใส่ Robux ใส่อันนี้ใส่เกือกม้า ไม่ได้วะ ใส่นี้ใส่ฟูนูเดิลแล้ว สมองก็แล้วกันนะ โอเค ไหนมันจะเป็นไง คนร่ำรวย มา แล้วเราจะลองใส่เกือกม้า สมอง แล้วก็ Robux ดู เราก็ใส่ Robux ไป ลองใส่ ทุกอย่างที่มันผสมกันแล้วได้เป็นอันนั้นดิ เราใส่เกือกม้าเข้าไป fairy เข้าไปด้วย จะออกเป็นตัวอะไรกัน มาชิมหน่อยสิ เฮ้ย อ่ะลองใส่กับกิ้งก่าเข้าไปด้วย อ่ะลองชิมอีก ก็เป็น Robux เลย อ่ะครั้งนี้เราจะลองใส่นก ใส่นี้ แล้วก็จะไม่ผิดแล้วก็ใส่ซิลลี่เข้าไปด้วย แล้วก็ใส่แมงมุมแล้วก็ใส่นี้ แล้วใส่สูตรยาม่วงๆของผมดูมันจะเป็นยังไง ขึ้น ตึนมา โอ้ เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ ผมขอลองอันนี้หน่อย กับนกเข้าไปใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ furry กับ bird แล้วก็ใส่เป็น Robux กับ bird เป็นไง บุ๊ โอ้ my god มันไม่เป็นตามที่ผมคิดว่ะแต่ไม่เป็นไร ฮึบไปเซตก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ผมมีสูตรยาที่ทำให้เราล่องหนได้เว้ย ไม่ใช่สูตรยานี้ ทิ้งไป สูตรยานี้เขาเรียกว่าล่องหน กินเข้าไปใช่ไหมกินรอบแรกก็ ก็เป็นแค่หนอนเป็นแค่หนอน โอ้ยเป็นโควิดด้วย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น กินอีกทีนึงนะลองชิมดู เหลือแต่กระเป๋า ว้าว นั้นผมคิดว่าเราก็ต้องแปลงโฉม โดยที่เราเนี่ย นะ นาย เราจะแอบอยู่ตรงนี้เว้ย กิน ฮุบ กระเป๋าทอง เอ้ย เราได้เป็นแค่กระเป๋าทอง เฮ้ย หมวกทองว่ะ เอาว่ะ หมวกทองด้วย เอ้ย แบบนี้มันต้อง อันนี้มันต้องอย่างนี้แหละ ต้องใส่เป็นแบบ คนรวยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวนะเอาก่อน ใส่อันนี้ ไม่ใช่ โอ้ย ใส่ผิดอยู่เรื่อยเลย ใส่สมองกับ Robux อ่ะ มาทีนี้ ไม่ใช่ เอ้ย ทิ้งไป ต้องอันนี้ต่างหากเว้ย อ่ะ ฮือ โอะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะ โหเอ้ย เออ เราเป็นแท่ง Robux ได้ไหม เออ น่าคิดเว้ย อ่ะ ลองดู ลองชิมกับรอบแรก รอบแรกก็ดี รอบแรกก็ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ เฮ้ย กินเข้าไป ครั้งที่สองเราก็ใส่ Robux กับนกเข้าไป มาดูกันว่าเราจะเป็นแบบ วิญญาณบินได้แบบวิญญาณจริงๆหรือไม่ เออ ไม่ได้วะ ได้เป็นแค่นี้ เป็นได้แค่ คน ที่ตัวผอมๆ แล้วก็ มีคางงอกมา แบบนี้ เอ้ย ถ้าเกิดเราใส่นูดเดิลเข้าไป อ่ะ ลองชิมดู นี่ เอาวะ โอเค เป็นไง เป็นไง เป็นกันอะ ตอนนี้เรากลายเป็นแบบ ตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ย เฮ้ย ผมมีอีก สมองกับอันนี้ มา กินดู เออ เอ้า อะไรวะ มากินอีก เราก็ ไม่ได้สิ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ อ๋อ ลืมใส่ noodle เอ้า noodle เอ้า ไม่ใช่ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อะ ใส่อันนี้เข้าไป ใส่บีมเข้าไป ใส่ noodle เข้าไป ใส่นี้เข้าไป ใส่นกเข้าไป ทีแล้วก็จะได้เป็น ตัวแบบเมื่อกี้เนี้ย มากินดู ฟึบ เออ ไม่ใช่ละ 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 เอ้ย ผมรู้ละ ถ้าเกิดเราอยากให้เป็นตัวแบบนี้เมื่อกี้เราต้องอย่างนี้ เราต้องอย่างนี้ก่อน เราต้องแปลงโฉมก็เป็นตัวนี้ก่อน งำ แล้วก็ โอเคโอเคโอเคแล้วก็กินเข้าไป อย่างนี้แล้วเราก็ใส่แท่ง Robux แบบนี้เข้าไป ไม่ใช่ ใส่เบอร์เข้าไป อ่ะ กินเข้าไป ไม่ใช่อย่างนี้สิ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอ่ะ เข้าใจแล้ว เอาใหม่นะ ใส่นี้เข้าไป ใส่นี้เข้าไป แล้วก็จะเพิ่งใส่นี้เข้าไป กินก่อน กินสองรอบก่อน รอบแรกก็เป็นหนอน รอบที่สอง เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วให้เราใส่ Robux แล้วก็นกเข้าไป เพื่อให้เรากลายเป็นไอตัวแบบเมื่อกี้นี้ มากินง่ำ ทีเราก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แต่ข้างนี้มาข้างหลังว่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็เพียงแค่ใส่ noodle เข้าไป แล้วเราก็แค่อันนี้มากิน ฮึบ ทีนี้ก็จะได้เป็นสามแฉก อัพมา เอาวะ เคลื่อนไหววะ เคลื่อนไหวเองวะตื้อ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 คือผมยังไม่ได้จับคีย์บอร์ดมันเคลื่อนไหวให้เองนะ เอ้ย เอ้ย คือถอยหลังไม่ได้ไงวะต้องอย่างนี้ เออตัวมาละตัวมาละตัวละ เอาว่านั่นนั่นนั่น ต้องใส่เป็นอันนี้ กับเกือกปลาใช่ไหม ใช่ อ่ะ กิน ตูม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้มันต้องเพิ่มตะขาบแล้วว่ะ อ่ะ แล้วก็เพียงแค่ใส่ spider เราก็จะกลายเป็นตะขาบ กิน เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย สูตรน้ำยานี้มาว่ะ เฮ้ย <laughs> เป็นแค่ขา เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ อ่ะ ต้อง อ๋อ ยังแต่ง เฮ้ย เราเป็นขาบินได้เว้ย ก็แค่ขา เฮ้ย นาย เราเป็นแค่ขานะ เป็นไง สูตรเหลือแต่ขา คุณมาดูไว้ ดูไว้ แล้วก็ลองไปใช้ดู แน่ สูตรเหลือแต่ขา อ่ะ แบบนี้ผมต้องแบบ หาให้ อยากให้คนชิมจังเลย อยากให้คนชิมอ่ะ นาย นาย เอ้ย นาย นาย เรา ดูเราดิ เราเป็นขา ไฮ แต่ตัวเราก็ยังเป็นแบบแค่ คนที่ ผิดเพี้ยน บิดเบี้ยว ลองบินสิ เฮ้ย บินอิสระอะ มีความอิสระมากเลย แบบนี้ผมว่านะ เราน่าจะต้องอย่างนี้ สูตรสำหรับ ใช้ เฮ้ย เป็นไง เอ๊ะ แท่นบูชานี่ไม่มีพริกแล้ว แล้วพริกก็มาจากไหนอะ หรือมันบั๊ก น่าจะบั๊ก <laughs> เฮ้ย เรานอกเรื่องมานานแล้ว เดี๋ยวเราเซฟน้ำยานี้เข้าไปก่อน เซฟ เซฟ ฮ่า เป็นไงล่ะ เราก็ได้ น้ำยานี้มันเป็นน้ำยาสูตรเด็ดของเราแล้ว เฮ้ย แต่เราต้องกินให้แบบถูกวิธีด้วยนะ อย่างแรกเราต้องกินดิกกี้2อัน แล้วก็กินไฟ บัก แล้วก็ต้องใส่เป็นอันนี้ หนึ่งอันก่อน แล้วก็ค่อยใส่เป็นอย่างนั้น อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องใส่เข้าไป อ่ะ ได้แล้ว ยาสูตรของเรา อ่ะ ลองกินดู แบบคอแบบไหนอีกไหม ไม่ได้แบบนั้น อ่ะ ลองตัวเล็ก โอ้ พอตอนนี้เรากลับมาเป็นตัวแบบเดิมว่ะ ก็ต้องกินเข้าไปอีก ไม่ได้แล้ว โอเค ไม่เป็นไร เราเป็นในสภาพนี้ดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ เออ เป็นไง คือเราแบบ ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเค โอเค เอ้ย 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 ลองชิมดู น้ำยานี้ สดชื่น สดชื่น เอ้ย เฮ้ย ลองชิมดูแล้วเราจะจบคลิป มาชิมน้ำยานี้ดู ลอง ลองแล้วน่าจะติดใจ เชื่อเรา นายลองแล้วนายจะติดใจเลยนะ เฮ้ย ทำไมนายไม่ลองอะ นายมันแบบช่างโอหังยิ่งนัก บังอาจมา ชื่อ เอ้ย กิน เอ้ย เอ้ย โอ้ย กินเข้าไปแซ่ กินมันเข้าไปน้ำยาสีชมพูน่ารักน่ารัก ผลกระทบไม่แรงแค่จะทำให้เรากลายเป็นสัตว์ประหลาดหน้า โคตรย่ำแย่ถ้าเกิดมีคนมากินคลิปนี้ก็จบ เขาเหลือแต่ขาว่ะ เฮ้ยจริงเหรอ น้ำยาคือน้ำยาสูตรเหลือแต่ขาเหรอ อ้อย เฮ้ยเอาว่ะน้ำยาเหลือแต่ขา <laughs> น้ำยาสูตรเหลือแต่ขา เราต้อง save แล้ว ส่วนน้ำยานี้ก็ delete ไปแล้วนะ มา เราให้เขากินอีกรอบหนึ่งละ โอเคแค่เพิ่มจำนวนมา เฮ้ย กินอีก โอ้ my god สุดท้ายเราก็เป็นได้แค่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยคือตอนนี้ เราเป็นแบบวิญญาณขา เป็นวิญญาณขาลายอะ โอเคนั้นเราจบคลิปไปด้วยสภาพนี้เลยก็แล้วกันนะ ถ่ายรูป เราจบคลิปไปด้วยท่าแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายอันนี้เป็นปกคลิปด้วย มาถ่ายปกคลิป เป็น คนเหลือแต่ขา ก่อนที่เราจะจากไป ก่อนที่เราจากลากันไปก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายปกคลิปกันก่อนเนี่ย เอาถ่ายตรงนี้ก็แล้วกันนะ มา เอ้ยไม่เราต้องถ่ายในน้ำเอ้ยโอ๊ย ไม่เอาอะถ่ายตรงนี้นี่แหละมา นี่อย่างนี้เลย ฮะ แชะ very good ได้แล้ว ก่อนจากลากันผม เอานี้มาดีกว่า ชึบใส่เข้าไป แล้วก็กินเข้าไปสิ โจ้ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย มาเราจากลาไปด้วยร่างนี้กันดีกว่า เย้ bye bye อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่ากดอันนี้เลยนะ โอเคนะ เอ้ย ลงไปก่อน เอ้ย ลง ลงยากมากครับ ลงมาได้แล้ว มา bye bye ไปแล้ว อ่ะ ไปจริงๆแล้ว โอเคนะ อ่ะ bye bye ไปแล้ว